ไม่กี่มัด นับดูนะกี่มัดนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 7 8 9 20 11 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 4 5 6 7 3 4 6 5 6 7 6 8 9
มัดเออไม่เป็นนะ
10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 4
กระสุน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 
พี่ขอภาพหน่อยดิ
กระสุนตก เออยังไม่ได้ติดเดี๋ยวต้องเอาใส่เครื่องนู้น
8 9
เอาไปใส่เครื่องนู้นเลยดีกว่าครับ
9 9 1 9 2 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 9 8 9 9 100 101 102 3 104 105 106 107 108 109 111 102 103 104ประมาณ115
อ๋อไม่มีเก็บ เออ
หืม
ประมาณ115 115มัด ทั้งหมด ที่จะเข้าทั้งหมด ประมาณ115